สำหรับตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 ณ เวลานี้โอ้โหเฉียดใกล้ๆจะทะลุ 4 ล้านแล้วนะคะ
ครับ
ตอนนี้ 3 ล้าน9แสนรายค่ะสำหรับผู้ติดเชื้อทั่วโลก ในขณะที่ผู้เสียชีวิตทั่วโลกณเวลานี้มากถึง 270,000 คน ที่รัสเซียค่ะก่อนหน้านี้เป็นประเทศที่ไปยื่นมือให้ความช่วยเหลือหลายๆประเทศที่ประสบปัญหาการระบาดของโควิด -19 อย่างหนักนะคะแต่ว่าล่าสุดรัสเซียกำลังประสบปัญหาค่ะเพราะว่าภายในวันเดียวมีการรายงานพบว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนับหมื่นคนค่ะณเวลานี้รัสเซียมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 มากถึง 180,000 คนแล้วค่ะ
และนี่ก็เลยกลายเป็นข้อกังวลใจนะครับของอีกหลายๆประเทศทั่วโลกครับที่ได้มีการวางมาตรการก็คือการผ่อนคลายล็อกดาวน์ออกมามากขึ้นมากขึ้นเพื่อให้สามารถกลับมาดำเนินกิจกรรมทางธุรกิจแล้วก็เปิดพื้นที่เศรษฐกิจได้อีกรอบหนึ่งยกตัวอย่างอย่างเช่นที่เกาหลีใต้ครับวันนี้ความกังวลใจเกี่ยวกับการระบาดเป็นรอบที่2กลับมีเพิ่มมากขึ้นหลังจากมีการรายงานพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาอีก15คนซึ่งติดมาจากสถานบันเทิงย่านอิแทวอนนะครับย่านนี้เป็นที่รู้จักมากขึ้นอยู่ในกรุงโซลเมืองหลวงของเกาหลีใต้นะครับหลังจากที่มีการนำเสนอละครซีรีส์เรื่อง อิแทวอนคลาสหลายๆคนก็อยากจะตามรอยซีรีส์แต่ปรากฏว่าพอไปเที่ยวที่สถานที่แห่งนี้กลับมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมา
ค่ะ ตอนนี้ต้องมีการสั่งปิดสถานที่ซึ่งเป็นผับบาร์กลางคืนหลายแห่งเลยนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นการระบาดแบบ super spreader เหมือนที่เคยเกิดขึ้นที่เกาหลีใต้มาแล้วทางศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของเกาหลีใต้หรือว่า KCDC ค่ะล่าสุดมีข้อมูลยืนยันแล้วว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มอีก 14 คนด้วยกันในวันนี้ทั้งหมดเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับผู้ป่วย 1 คนที่เคยไปเที่ยวที่ผับที่ย่านอิแทวอนซึ่งที่นี่ก็เป็นย่านท่องเที่ยวชื่อดังของกรุงโซลเลยนะคะเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองค่ะในจำนวนนี้เนี่ยมีชาวต่างชาติ 3 คนมีทหารอีก1นายด้วยซึ่งผู้ที่เป็นต้นตอของการแพร่เชื้อเนี่ยวัย 29 ปีไปเที่ยวที่ผับเที่ยวที่บาร์ที่ย่านอิแทวอนรวมทั้งหมด 5 แห่งด้วยกันนะคะแล้วก็เที่ยวแบบมาราธอนเลยคือตั้งแต่คืนวันศุกร์อะค่ะต่อเนื่องจนถึงช่วงเช้ามืดของวันเสาร์จากนั้นพบว่ามีอาการไข้ไม่สบายก็เลยไปตรวจนะคะพบว่าติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งผู้ป่วยรายใหม่ 12 คนด้วยกันไปเที่ยวผับที่ผู้ป่วยรายนี้เนี่ยเดินทางไปด้วยก็เลยกังวลกันว่า ผับต่างๆที่ย่านอิแทวอนจะกลายเป็นคลัสเตอร์หรือว่ากลายเป็นศูนย์กลางของการระบาดแห่งใหม่เนื่องจากว่าไปดูยอดของนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวสถานที่เหล่านี้เนี่ยในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะคะพบว่ามีมากถึงกว่า 1,510 คนด้วยกันสำหรับสถานที่ที่เป็นผับย่านอิแทวอนเนี่ยเป็นที่โด่งดังอย่างมากค่ะกับซีรีส์เกาหลีอิแทวอนคลาสนะคะก็เลยคาดว่านักท่องเที่ยวเขาคงจะไปท่องเที่ยวกันตามรอยซีรีส์เรื่องนี้ล่ะ ล่าสุดนะคะทางการกรุงโซลก็บอกว่าได้ทำการติดตามหาประชาชนที่ไปท่องเที่ยวที่คลับทั้งหมดแล้วค่ะก็จะไปตรวจสอบภาพย้อนหลังจากกล้องวงจรปิดรวมถึงการใช้งานบัตรเครดิตต่างๆด้วยก็มีการประกาศค่ะไปถึงผู้คนนักท่องเที่ยวต่างๆที่ไปเที่ยวที่คลับแห่งนี้นะคะขอความร่วมมือแยกกักตัวหน่อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยกลุ่มคนที่ไปเยือน King Club Trunk Club และ Club Queen ทั้ง 3 แห่งนี้นะคะบอกว่าให้กักตัวเองอยู่ที่บ้านทันทีซึ่งเกาหลีใต้เนี่ยมีผู้ติดเชื้อ 10,000 คนแล้วก็มีผู้เสียชีวิตกว่า 250 คนค่ะ
จากที่เกาหลีใต้นะครับไปดูในฝรั่งเศสกันต่อมาตรการการยับยั้งและควบคุมการระบาดของโควิด -19 ยังคงบังคับใช้อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในเมืองหลวงอย่างกรุงปารีสนะครับแม้ว่าจะมีการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ในพื้นที่อื่นๆของประเทศไปแล้วนะครับโดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคมซึ่งจะอนุญาตให้ร้านค้าและโรงเรียนบางแห่งกลับมาเปิดได้อีกรอบหนึ่งแต่ว่ามาตรการคุมเข้มที่สำคัญยังคงถูกบังคับใช้ในเมืองหลวงอย่างกรุงปารีสและก็เมืองที่อยู่ทางแคว้นทางตะวันออกเฉียงเหนือของฝรั่งเศสที่ยังพบการระบาดที่รุนแรงอยู่โดยทางนายกรัฐมนตรีของฝรั่งเศสบอกนะครับว่ามาตรการคุมเข้มทั่วประเทศซึ่งประกาศใช้มาตั้งแต่วันที่ 17 มีนาคมจะค่อยๆถูกยกเลิกแบบค่อยเป็นค่อยไปนี่คือสถานการณ์และก็มาตรการในฝรั่งเศสส่วนที่ออสเตรเลียครับทางด้านนายกรัฐมนตรีจะมีการผ่อนคลายมาตรการการเว้นระยะห่างทางสังคมเพิ่มเติมโดยจะแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอนด้วยกันนะครับแล้วก็หวังว่าประชาชนเกือบๆ 1 ล้านคนของออสเตรเลียจะมีโอกาสกลับไปทำงานได้ตามปกติเนื่องจากว่าที่ผ่านมานั้นออสเตรเลียมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นมาไม่ถึง 20 คนต่อวันดังนั้นก็เลยมีแนวทางในการผ่อนคลายออกมาโดยในขั้นตอนแรกนะครับจะมีการอนุญาตให้ร้านอาหารและก็คาเฟ่ต่างๆกลับมาเปิดให้บริการอีกรอบหนึ่งแต่ว่าต้องจำกัดลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการครั้งละไม่เกิน 10 คน และถ้าไม่มีการระบาดรุนแรงเพิ่มเติมก็จะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปในระยะที่ 2 ก็คืออนุญาตให้เปิดโรงยิมสถานที่ออกกำลังกายโรงภาพยนตร์หอศิลป์ส่วนขั้นตอนที่ 3 หรือว่าระยะที่ 3 จะอนุญาตให้มีการรวมตัวเป็นกลุ่มได้ไม่เกิน 100 คนและอนุญาตให้พนักงานกลับไปทำงานที่บริษัทได้เหมือนเดิมรวมไปถึงอาจจะมีการอนุญาตให้เปิดสถานบันเทิงในช่วงเวลากลางคืนได้ครับ
ไปดูที่สหรัฐกันหน่อยนะคะก็มีรายงานผู้ติดเชื้อผู้เสียชีวิตยังคงเป็นอันดับหนึ่งของโลกค่ะติดเชื้อที่สหรัฐเกือบ1,300,000 คนแล้วในขณะที่ผู้เสียชีวิตก็มีมากเกือบ 77,000 คนล่าสุดเนี่ย CNN รายงานนะคะมีทหารเรือซึ่งเป็นหนึ่งในชุดอารักขาส่วนตัวของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ติดเชื้อโควิด -19 ค่ะก็เลยทีนี้กังวลกันยกใหญ่นะคะว่าโดนัลด์ทรัมป์เองก็มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อไปด้วยซึ่งทหารอารักขาเนี่ยเป็นสมาชิกของกองทัพค่ะที่เข้าไปปฏิบัติภารกิจประจำทำเนียบขาว แล้วก็มักจะทำงานใกล้ชิดกับตัวโดนัลด์ทรัมป์เองรวมถึงครอบครัวด้วยนะคะ ทีนี้หลังทราบข่าวเนี่ยทำให้แพทย์ประจำทำเนียบขาว ก็ต้องทำการตรวจร่างกายโดนัลด์ทรัมป์อีกรอบนึงค่ะ เพื่อที่จะหาเชื้อไวรัสซ้ำอีก แต่ปรากฏว่ารายงานเบื้องต้นพบว่าผลเป็นลบค่ะ ก็คือไม่ติดเชื้อโควิด-19 ส่วนทางด้านโดนัลด์ทรัมป์เองนะคะบอกว่าเขาจะตรวจหาเชื้อทุกวันเลยค่ะ หลังจากที่หนึ่งในทหารที่ใกล้ชิดเนี่ยติดเชื้อไป แล้วเขาก็ยืนยันนะคะว่ามีการสัมผัสส่วนตัวกับทหารเรือนายนี้เนี่ยน้อยมากค่ะ ส่วนภาพรวมของการติดเชื้อทั่วโลกณเวลานี้มีผู้ติดเชื้อ เกือบ4 ล้านแล้วนะคะ อยู่ที่3 ล้าน 9 แสนคน เสียชีวิตอีกกว่า 270,000 คน รักษาหายแล้วกว่า1 ล้าน 3 แสนคน แต่ว่าที่น่าเป็นห่วงรัสเซียค่ะ รัสเซียเนี่ยวันเดียวตรวจพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นกว่าหมื่นคนทำให้ณเวลานี้เนี่ยรัสเซียมีผู้ติดเชื้อมากกว่า 180,000 คน ซึ่งตอนนี้นะคะมี 10 ประเทศด้วยกันที่มีรายงานผู้ติดเชื้อทะลุเกิน 100,000 คนไปแล้วค่ะ ยกตัวอย่างเช่น อิหร่าน ตุรกี เยอรมนี สหราชอาณาจักร รวมถึงอิตาลีด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN ช่อง 16 นะคะ อย่าลืมค่ะ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เรามีวิดีโออื่นที่น่าสนใจให้ติดตามรับชมกันอีกเพียบเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดการติดตามรับชมแบบสดๆ ไปพร้อมกันนะคะ เข้ามาติดตามกันได้เลยค่ะ Facebook TNN Live นะคะ นอกจากนี้ยังมีหลายช่องทางให้ติดตามรับชมกันได้ด้วยนะคะ สะดวกและง่ายดายด้วยค่ะ เพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ